วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายประยงค์ เลาลักษณ์จันยา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง มอบนางบุษรินทร์มีสัตย์และคณะศึกษานิเทศ ดำเนินกิจกรรมโครงการการพัฒนาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานและกระบวนการเรียนรู้ สร้างความรู้ความเข้าใจ หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุงแก้ไขพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหกและกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่น สาระการเรียนรู้ท้องถิ่น และการพัฒนาครูจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สู่การพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะและคุณลักษณะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม อาร์ แปด สี่ ครั้งนี้ ดร.ยันยงผิวอ่อน ผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้เชี่ยวชาญด้านหลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้ ได้ลงพื้นที่ร่วมให้คำปรึกษาแนะนำแก่ครูผู้บริหารสถานศึกษา ในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้เป็นไปตามบริบทส่งผลต่อผู้เรียนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา และสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ อำนวยการสถานที่ในการพัฒนา ณ โรงเรียนบ้านอาจยา บริหารงานโดยนางสาวนิ่มอนงเดชภูงา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอาจยา การดำเนินการครั้งนี้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ ผู้บริหารครูให้ความร่วมมือ และมุ่งมั่นตั้งใจ ร่วมรับการพัฒนาในครั้งนี้เป็นอย่างดี
สิยกให้น้องเมื่อทั้งหัวใจของอ้ายดวงนี้ ก็จากว่าบุญที่มี สิหนุนทรงอ้ายได้ สำได้ หลายครั้งที่เจอปัญหายังพากันก้าวผ่านพ้นมีเจ้าเป็นคนคอยให้กำลังใจ ยิ่งนานเท่าไรก็ยิ่งมั่นใจ ในคำ ว่าหัก ให้สายเน้นเพิ่นจ้องหน้าวสองเฮาใส่กันแน่เด้อ ศาสตร์นี้เฮาได้พบเจอแล้วกะบ่อยากจากจรไปใส่ ให้สายเน้นเพิ่นสู้คำลำแยงหักแพงกันตลอดไป ปัญหา เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต